นี่ อันนี้เฮาก็ใช้ได้จริงจ้า นี่
อุปกรณ์ในคลิปนี่มีแต่ DIY มาทั้งนั้นเลย
แต่ซูมเบิ่งไกลๆ เอา ถึงใส่แว่นกันแสงแต่เฮากะย้านควันมันเข้าตา
อันนี้ก็กลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นที่ใส่ลวดเชื่อมด้วย
<laughs> นี่ อันนี้ก็ DIY เอง แล้วก็เอากล่องลวดเชื่อมมา จ้ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวแพนจะพาไปลองเบิ่งว่าใส่ได้จริงบ่ นี่คาดกาฝากจ้า ลองคาดกาฝาก นี่เบิ่งหกละ ป่าอ้อยแพน ได้ละ นั่น นั่น
ถ้าปกติเราไม่มีคาดก็จะตีนเตะนะ นี่เรามีคาดแล้วก็พลิกมา คาดได้เลย
นี่เสร็จแล้วจ้า นี่ใส่ได้จริงจ้า คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดคิดว่าคลิปแพนมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปต่อๆ ไปแพนจะพาไปเฮ็ดอีหยังนำแน่เด้อจ้า ไปแล้วนี่ คุณพ่อบ้าน อันนี้ก็ปล่อยให้คุณพ่อบ้านถากไปละจ้า